ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวยืนยันว่าสาเหตุที่ตัวน้ำมันถั่วอินคาเนี่ยมันดีกว่าน้ำมันปลาเนี่ย
ค่ะ
คือมันเป็น 100% natural product
อืม
คือเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ 100%
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะปนเปื้อนเนี่ย มันไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้เพราะว่านิเคโอ
น้อยมากใช่
ทำตั้งแต่ไร่ ยันมาถึง product ที่ท่านเห็น
ค่ะ
แท่งแรกครับแท่งแรก
ค่ะ
น้องปูเป้ เนี่ยฮะสีฟ้าๆเนี่ยฮะ รู้สึกว่ามันจะมีอยู่ไม่กี่ชนิดในโลกนี้นะฮะที่มีสีฟ้าๆอยู่เห็นไหมฮะน้องปูเป้
ค่ะคือโอเมก้า3
ตัวเนี้ยคือโอเมก้า 3 มันทะลุกับ 50% ของทั้งหมดเห็นไหมฮะ นี่คืองานวิจัยจากต่างชาติผมไม่ได้ทำเองนะครับมาจากคนทำเป็น10 คน นะครับเขาสรุปนะครับว่า เป็น important dietary source of health product promote to photochemical ความหมายคือ ซาชาอินชีหรือถั่วอินคาเนี่ยเป็นแหล่งพลังงานหรือแหล่ง อาหารที่สำคัญ
ค่ะ
ที่เป็น health product เลย นะฮะเป็น health product เลย ซึ่งอันนี้สำคัญตัวต่อมาที่ผมสรุปให้ นะครับเขาบอกว่านะครับ เป็น plant ที่เป็นก็คือพืชเนี่ยที่เป็น base source of essential omega 3 ซึ่งสามารถ renewable ก็คือสามารถปลูกทดแทนได้แล้วก็เป็น
อืม
inexpensive source เมื่อเทียบกับตัว น้ำมันปลา
อืม
นะฮะไม่งั้นเราทำตลาดในราคานี้ไม่ได้หรอกฮะน้องปูเป้
ค่ะ
นะฮะเพราะของเราดีกว่า 2-3 เท่าแล้วเรายังสามารถทำตลาดได้ขนาดนี้
อืม อืม
นะครับอันนี้น่าสนใจปูเป้
ค่ะ
เล่านิดหนึ่งนะครับหลังจากที่ใช้น้ำมันถั่วอินคาไปได้1 เดือน ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ย สามารถเพิ่มระดับของอินซูลิน
อืม
ได้เอง นะฮะคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยฟังให้ดีนะฮะ ท่านสามารถเพิ่ม ปริมาณของอินซูลินได้เองในร่างกาย
อืม
นะฮะนี่คือจุดเด่นของมันปูเป้ อีก paper หนึ่งนะครับเขาบอกว่า paper นี้นะครับ ตัว chemical composition เนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถผลิตเป็น value added product ก็คือสามารถผลิต ได้โดยที่มีคุณสมบัติก็คือสามารถผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงเนี่ยได้ นะครับเช่นแคปซูล นะครับเช่นแคปซูลนั่นแสดงว่า เราเดินมาถูกทางแล้วฮะ
อืม
นี่เคโอเดินมาถูกทางแล้วฮะ นะครับถัดมาครับ อันนี้เด็ด นะครับ มันเป็นคำถามที่ว่า ทานแล้วเนี่ย ปลอดภัยจริงหรือเปล่า มีปัญหากับสุขภาพไหม อันนี้สำคัญเวลาคนถามเรื่องความปลอดภัยเนี่ยนะฮะ
อืม
ผมตอบว่าผมปลอดภัย
ค่ะ
100% ท่านจะเชื่อผมหรือเปล่าไม่รู้นะฮะทั้งที่ผมเนี่ยเป็นคนทำวิจัยมากับมือ แต่คนที่ตอบก็คือเนี่ยฮะงานวิชาการที่เขาตอบมา เสร็จแล้วมาดูสรุปนิดเดียวฮะ เขาบอกว่าซาชาอินชิหรือน้ำมันถั่วอินคาเนี่ย consume as good acceptability after week one 1 อาทิตย์ครับ เห็นผล นะฮะ and it is safety
อืม
จบแล้วฮะคือผมไม่ต้องบอกว่า มันปลอดภัยอะไรยังไงแล้วฮะ มันบอกด้วยตัวของมันเองฮะ